หน้าเนี้ย ตอนเปิดตัวเนี่ยเขาแบบเปิดวาบวาบวาบเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง ถึงห้าของเวียงจันทร์
หนึ่งในหก
หนึ่งในหกของลาว
ในเวียงจันทร์เลยในนครหลวงนะ
เขาพูดว่าเขาเป็นหนึ่งเป็นอันดับเป็นเศรษฐีติดหนึ่งในหกของเวียงจันทร์พี่บีเป็นคนเวียงจันทร์พี่บีต้องรู้ว่าหนึ่งในหกของเวียงจันทร์คือใคร
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นพี่บีรู้จักคนคนนี้ไหมคะ อ่ะหรือถ้าไม่หนึ่งในหกอันล้นให้เขาหน่อยก็ได้หนึ่งในสิบไป
ยี่สิบเอ้า
ต่อให้ต่อให้หนึ่งในห้าหรือหนึ่งในอะไรนะตอนเนี้ยเงินลาวแทบจะแบบ
ไม่ไม่อันนี้เราไม่พูดถึง คือต่อให้เงินเราค่าต่ำลง แต่ประเด็นอะมึงติดหนึ่งในหกจริงเหรอ
มึงติดหนึ่งในหกจริงไหมเขาบอกเขาเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งในหกของนครหลวงเวียงจันทร์
เวียง อืม
เออ พี่บีก็ลองไปสืบมาคือพวกหนูนะไปสืบมาละ
แล้วเขาก็ทำอันนี้ด้วยนะแลกเปลี่ยนเงินตรา
และเออเขา
ต่างประเทศ
แลกเปลี่ยนเงินตาตอนนี้ก็เจ๊งแหลกลาเลยสิคะถ้าเขาทำตอนนี้ค่ะ
นี้มันจะมี
ก่อน เธอ มันจะมีอีชนีเนี่ยที่มโนว่าฉันไปแย่งผัวมันใช่ไหม มันจะมีอีชนีเพื่อนมันอะ
เพื่อนแก่เพื่อนแก่
อีบิ๊กฟลาวเวอร์เพื่อนแก่ของมันอะ
อืม
เพื่อนแก่ที่ก็ยังไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนยังไม่ได้แต่งงานอะ ก็ จะอีเพื่อนแก่ชนีเพื่อนแก่จะจะชอบมีข่าวกับผู้ชายคนนั้นคนนี้
ผู้ชายที่หล่อๆหน่อย
ผู้ชายที่หล่อๆหน่อยแบบ
แต่คนล่าสุดก็คือถ้าใครรู้ก็คือเอาก็เอาเพื่อนสาวมาแอปเป็นเป็นผู
เป็นเออก็
้
ก็จะมีข่าวกับเอ่อผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพระเอกช่องเจ็ดอุ้ย
อืม ช่องเจ็ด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 ก่อนหน้านี้
เออนั่นแหละเป็นพระเอกช่องนั้นแล้วโดนปลดโดนปลดข้อหาเรื่องอะไรนะสลากสลากอะไรนะ
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละเรื่องสลาก
แกะสลัก
เรื่องแกะสลากเออเรื่องอะไรสลาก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 นี่แหละ
เออ
เรื่องสลากเสร็จปุ๊บ
เรื่องแกะสลัก
พระเอกคนนั้นโดนเรื่องสลากใช่ไหม แล้วแล้วถ้าเราไปสืบไปสืบสืบสืบเอาจริงๆอีกทีอ่ะเราจะสงสัยว่าไอ้สลากสลากนั้นอ่ะ มันจริงหรือปลอมวะแต่ช่างเหอะช่างแม่งสลากเหอะแต่อีพระเอกคนนั้นอ่ะ
อืม
ก็สนิทกับอีบิ๊กฟลาวเวอร์เพื่อนแก่ใช่ไหม
เออ
เออ ทีเนี้ย พระเอกคนนั้นก็จะมีไปทำขายสบู่
อืม
ซึ่งสบู่เนี่ยคนที่เป็น นายทุนเนี่ยก็เกี่ยวกับอะไรลำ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 แล้วผีเข้านี่แหละ
เออไม่อยู่ก๊กเดียวกัน
อยู่ก๊กเดียวกันลำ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 แล้วก็ เจ้าเข้า
เออไม่เจ้า
ผี
เออ
หนูอะแค่เป็นคนที่แบบไม่ชอบการสร้างภาพ เออหนูคือเจตนาของการสร้างภาพของนางอะเจตนาที่สร้างว่าเขารวยหรืออะไรเพื่อที่จะมาเหยียบคนเก่า เพื่อที่จะมาเหยียบแฟนเก่าให้ดูต่ำเพื่อที่จะมานั่งเขียนโปรไฟล์ใหม่ว่าคบกับคนใหม่แล้วปังกว่านะคบกับคนใหม่แล้วรวยกว่านะ
เห็นข่าวบอกว่าไม่เคยบอกว่าเป็น
เออ เอ้าพี่บีเป็นคนเวียงจันทร์เหรอ เราได้นินทาคนลาวไปสักทียังวะ พี่บีเกลียดกูแล้วมั้งเนี่ย
เออลืมบอกพี่เป็นคนเวียงจันทร์แม่คนเวียงจันทร์พ่อคน
เวียงจันทร์พ่อคนนนท์
คน คน อ๋อ
เดี๋ยวไปลาวแล้วเดี๋ยวบอกพี่บี เออว่าก็ว่า พี่บีเป็นคนลาวอะรู้จัก พ่อดาราใหญ่นั่นปะล่ะเออ
เศรษฐี
เศรษฐีเออพี่บีพิมพ์มาให้หน่อยเขาเป็นเศรษฐีจริงเปล่า อ่ะอ่ะกระซิบก็ได้กระซิบกระซิบกระซิบ เศรษฐีจริงไหม คือจริงไม่จริงอันเนี้ยไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แค่แบบว่าไม่ชอบอะไรที่ อย่างว่าแหละเนาะคนบางคนมันอยู่กับการหลอกคนมาตลอด
ได้ทุกมุมของเวียงจันทร์ไม่ได้โม้นะนะ
เวลา นะ เขาเป็นเศรษฐีจริงหรือไม่
ไฮโซก็แหละ
เขาเป็นเหตุโซ
<laughs> เป็นเหตุที่อะไรล่ะ <laughs> เป็น
เขาเป็นไฮโซ
หรือ
yes or no
อืม
เขาเป็นไฮโซจริงหรือไม่พี่บีตอบมาในเวียงจันทร์รู้จักเขาจริงหรือไม่
เชื่อไหม เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บจะมีติ่งโผล่ขึ้นมาเขาไม่เคยพูด
ไม่พูดแล้วเขาไปเขียนข่าวได้ยังไงคะอีเปรต
มันจะมามุมเนี้ยทุกรอบ
มันทนไม่ได้ ตอนหลังไม่มีแล้วนะ เชื่อไหม
หายหมดเลยอะ
หลังจากที่เราแบบสงสัยกันตอนนั้นอะ
อืม
หายเลยอะไม่มีไม่มีคำว่าแบบจะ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 
ไม่พี่บีรู้ไหมแล้ว
ไฮโซลาว
และอีภาพที่เขากำลังไลฟ์สดแล้วเขาบอกเขาอยู่หน้าบ้านน่ะ ก็มีคนอ่ะคนลาวนี่แหละเป็นคน หาแล้วก็ส่งกันมาจนมาถึงเราเนาะ
พี่เอ้าวันนั้นเราก็ไปงานนะนะเนี่ยงานมิตรลาวเวียงจันทร์อะพี่บีหนูก็ไปหนูยังไม่เห็น
อืม
คำว่าไฮโซหนูยังไม่เห็นใครเลย
นอกเรื่องหน่อยนะคะคุณมินดาทำจมูกที่ไหนคะ คลินิกเพื่อนค่ะ
คลินิกเพื่อนค่ะ ปึ๊บก็มาโนว่าแม่ป่วย
แม่เลยติด
ที่แม่ไปยืมเงินคนอื่นเพราะป่วยที่ติดพนันเนี่ยเพราะป่วยเป็นซึมเศร้า
<laughs> ไม่ลืมเออลืมคิดนะ
ไม่
ลูกลำดึงคนเข้ากลุ่ม
เขากลุ่ม
แต่สรุปดึงผิดดึงแม่ไป
แม่ติดพนัน แม่เล่นพนัน ลูกลำ
ดึงไง
ลำเสร็จใบหวย
ต้องให้ลูกลำแก้
ใบหวยถูกหวยเสร็จให้แม่แม่ มาเปย์พวงมาลัย
อืมวันเกิดไงวันเกิดวันเกิดวันนั้นวันนี้
วันเกิดบ้างวันเกิดผัวบ้าง
ไม่แล้วอีกกลุ่มนั้นก็
อืม
งานนั้นบ้างงานนี้บ้างเปย์พวงมาลัยไปให้ตัว
ดึงเข้า ดึงเข้าเว็บพนัน
อืม
เองแม่งเลย
และอีกกลุ่มนั้นก็ดึงเข้าเว็บพนัน
เออไม่เว็บ
แม่คนนี้
มันก็
ไม่กลุ่มนั้นมา
ห้าร้อย
เลยกลาย
ลงเว็บ
แม่คนนี้หนึ่งร้อยแม่คนนี้ห้าสิบ
มันก็เลยกลายเป็นแบบกงกรรมกงเกวียนไง
อืม
กงกรรมกงเกวียนไงเธอ
พี่เน่งบอกโถงานตัวเองขนาดแน่นขนาดนี้จะเอาเวลาไปทำ ก็ใช่ไงงานหนูก็แน่นแล้วหนูถึงบอกว่าหนูไม่ทำไองานแบบลำลำแล้วใบหวยหากินกับความเชื่อคนอะไรแบบเนี้ย มันหลอกคนอ่ะหนูทำไม่ได้
อืม
เออ ใช่ไหมเขาเพิ่งมานี่เขาเพิ่งมาคือใครเพิ่งมา มีเรื่องอะไรอีกแม่ ก็เรื่องอีอีบ้าอีบอมานั่งลำนี่แหละลำลำเสร็จใบหวยเธออยู่ในกลุ่มเขาหรือเปล่า
อืม
เออ
เนี่ยโทรศัพท์มาดูดิ
ฝันดีค่ะพี่เน่งเออลืมกดเคยมีคนชวนนะชวนไปลงทุนผับลงทุนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไป
โอ้ย เยอะแยะ
คือหนูอะอะไรก็ตามหนูจะไม่ลงทุนกับใครเพราะหนูมั่นใจว่าหนูทะเลาะกับเขาแน่
อืม
เออแม้แต่แม่ตัวเองยังทะเลาะอะ
เอาแล้วนะ
หุ้นกันทุกวันนี้ยังด่ากันอยู่ <laughs> อ่ะเอาสิ คือตัวเองไม่ลงทุนกับใครแน่นอนแล้วก็ธุรกิจสีเทาเนี่ยไม่ทำแน่นอน ไม่ไปลำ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 แล้วเออเป็นบ้าเป็นบอองค์เข้าเขียนเลข อะไรไม่ไม่ทำ
ดึง
อืม
ดึงคนไปซื้อหวยออนไลน์นะ
ไม่มี ไม่มี
ดึงเข้ากลุ่มไง
ดึงเข้ากลุ่มไปซื้อหวยออนไลน์
พี่บีบอกพี่ทำตลาดกับร้านเหล้าพี่ก็ขาวนะเหล้าขาว
ไปแทงเว็บพนัน
ไม่ทำอ่ะขาวอันนั้นอ่ะใช่
คืออันนั้นอะขาวแต่อย่างไอ้โซ่โซ่ห่วงห่วงอะไรพวกเนี้ยเราเราไม่ทำ อีหลอกหลอกหลอกอะไรเขาเรียกว่าหลอกอะไร หากินกับความเชื่อคนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทำไง
อืม ลำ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 ใบใบ
มโน ลำลำผีเข้า
แล้วก็ดึงเขา
เธอถึงสร้างกระแสสร้างเรื่องได้ตลอดเวลาด่าพ่อด่าแม่อะไรเธอก็ทำได้เผอิญฉันทำไม่ได้ ด่าแม่เสร็จ
เราทะเลาะในที่ที่เงียบดีกว่า
เงียบ
อืมเราไม่ได้ทะเลาะในที่แจ้ง
ก็ทะเลาะกันทุกวันนะวันนี้ก็ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะในที่เงียบไง
ก็ด่ากันสองรอบอ่ะอืม แล้วคือยังไงคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบคนที่เข้ามาดูมีใครตอบได้ไหมคะว่า
พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
ที่นางไปเนี่ยน้องเมย์มาละอ่ะน้องเมย์
อืม ตอบหน่อยสิไปทำไม
ไหนช่วยตอบหน่อยซิว่าวันนี้นางอ่ะเออคิดวิเคราะห์หน่อยว่าวันนี้นางไปทำอะไร
ไม่ช่วยคิดวิเคราะห์หน่อยช่วยคิดกันหน่อย อืม
เธอแต่ฉันว่านางมีธุรกิจร่วมกันแหละ
แต่ฉันฉันไม่ให้ไปทางธุรกิจเพราะฉันรู้สึกว่า
ธุรกิจบางอย่างอ่ะบางอย่างอ่ะ
ดีกรีนางยังไม่ถึงที่จะไปทำธุรกิจขนาดนั้นได้
ก็ไม่ใช่ธุรกิจขนาดนั้นก็เป็นธุรกิจนี่แหละห่วงห่วงโซโซนี่แหละทอดทอดนี่หรือเปล่า
อืม ลูกโซ่มาอย่างเงี้ยเหรอประมาณแบบติดสอยห้อยโซ่
แม่โซได้ปะ
กูกูให้เป็นท้ายอ่ะ
อ๋ออ๋ออ่ะอ่ะ
อืม
โซโซอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เป็นห่วงเป็นโซ่เป็นใยเป็นเส้นเป็นสาย
โอ้เป็นลูกกระจอก
ก็จออะไรมึงไปไปแล้วเขานับมึงเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ไม่
เขาเห็นมึงในไม่ใช่เดี๋ยวเขาเห็นมึงในเฟรมไม่เฉยเนี่ยเขานับมึงเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เขาเคยมางานขึ้นบ้านใหม่อยู่นะ
หรอ